สวัสดีครับผมตั้มธนวัฒน์นะครับ วันนี้กลับมารีวิวอีกครั้ง จะเป็นรีวิวเจ้ารองเท้า Adidas Ultraboost นะครับ ตัวนี้ผมได้มาจากร้าน Arirunning Online ช่วงโปรโมชั่นวันที่ ยี่สิบห้า มีนาถึงวันที่ หก เมษายน สองห้าหกสาม นะครับ ช่วงลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตไวรัสโคโรนานะครับ โควิด สิบเก้า ทางร้าน Ari ก็เลยนำรองเท้ามาลดช่วงโปรโมชั่นนี้นะครับ ซึ่งผมได้มาค่อนข้างถูกมาก ในกล่องก็จะมีรองเท้า มีถุงผ้าของทางร้าน Arirunning แถมมาให้นะครับ ตัวนี้ผมได้มาถูกก็คือป้ายแท็กก็จะหลุดอยู่ในกล่องรองเท้านะครับ ราคาป้ายอยู่ที่ หกพัน บาท ตัวนี้ผมได้มาอยู่ที่ สามพัน บาท รวมส่งแล้วก็ สามพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็ประมาณนี้ มาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรองเท้าสายวิ่งถนนของทางด้านค่าย Adidas นะครับ เป็นสาย Cushioning Support ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับเจ้ารองเท้า Adidas มากสักเท่าไหร่นะครับ เป็นคู่แรกของผมเลย Ultraboost ก็จะซื้อมาใส่ไว้ไปเที่ยวนะครับ รูปร่างก็จะประมาณนี้ เฟี้ยวฟ้าวกันเลยทีเดียวเชียว ในส่วนของ Upper นะครับ เป็นผ้าถักนิส จากการสัมผัสแล้วผมว่าน่าจะทำการยืดหยุ่นได้ดีเลยทีเดียว รูระบายค่อนข้างน่าจะใส่แล้วสบายนะครับ ด้านหน้านี่จะเป็นผ้าด้านทางด้านนอก แล้วก็ด้านใน ในส่วนของโครงรองเท้าด้านนอกก็จะเป็นพลาสติกสามขีด สัญลักษณ์ของ Adidas เขาเลยนะครับ เป็นโครงรองเท้า ส่วนเชือกรองเท้าก็ ไม่ได้มีความพิเศษอะไร ให้มาเป็นเชือกแบนนะครับ ลองผูกแล้วก็ให้มาพอดีไม่ได้ ยาวเกินไป ในส่วนของโครงส้นรองเท้าก็จะเป็น พลาสติก โครงพลาสติก ทั้งด้านในและด้านนอกนะครับ ฮิวคัพ ก็จะผมมองว่าน่าจะสูงไป นิดหนึ่ง นะครับ หนานุ่มกลางๆกำลังดี นะครับ มาดูในส่วนของลิ้นรองเท้า เจ้า Ultraboost นะครับ ติดมากับตัวรองเท้าเลย เป็น ชิ้นเดียวกัน ไม่ได้แยกมานะครับ ซึ่งถ้าใส่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ ว่ามันจะดิ้นซ้ายขวาไปมา เพราะว่ามันติดกับ ตัวรองเท้าเลย ในส่วนของ อินโซลนะครับ พื้นรองเท้า ผมจะดึงออกมาให้ดู ตรงนี้เขียนคำว่า Boost ก็ไม่ได้มีความพิเศษอะไรนะครับ เป็นโฟมทั่วไปธรรมดา เพราะว่าผมก็รีวิวรองเท้าวิ่งมาหลายคู่แล้ว ถ้ามีความพิเศษผมก็จะบอกว่ามันพิเศษนะครับ ถ้าไม่พิเศษผมก็บอกว่ามันไม่พิเศษอะไรนะครับ ตรงๆไปเลย ไม่ต้องยอกัน ด้านไหนก็จะ ประมาณนี้นะครับ มาดูในส่วนของมิโซก็จะเป็นโฟมอัดเม็ด โฟมบูสต์นะครับ ซึ่งสัมผัสแรกที่ได้ลอง สวมใส่แล้วเดินอยู่ในบ้านก็ให้ความนุ่มมาก รู้สึกดีครับ ในการสัมผัสรองเท้า เอาโซด้านนอกเป็นพื้นยาง นะครับ สีส้ม แสบตาเลยทีเดียวเชียว เป็นยาง Continental ไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะ ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ ก็พยายามจะ อ่านให้มันถูก ซึ่งเรื่องของความทนทานไม่ต้องพูดถึงนะครับ เขาการันตีมาอยู่แล้วว่าให้ความทนทาน มาก ตัวนี้ที่ผมหาข้อมูลมาได้น้ำหนักอยู่ที่ สามขีดนิดๆนะครับ drop อยู่ที่ สิบ มิล เป็น รองเท้าสำหรับคนเท้าปกตินะครับผม ซึ่งตัวผมเองเนี่ย เท้ายาวอยู่ที่ ยี่สิบหก เซน ความกว้างของเท้าผมอยู่ที่ สิบจุดห้า เซนติเมตร ก็คือเอาง่ายๆนะครับ หน้าเท้าผมกว้าง สอง อี เลย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ตัวนี้ที่ผมเลือกมาเนี่ย ดูนะครับ เป็น สอง เจ็ดห้า เซนติเมตร ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร เก้า ยู เค เก้า ครึ่ง ยู เอส นะครับ ซึ่งปรากฏว่าผมได้มาเนี่ย มันหลวมครับ มันจะเหลือประมาณนี้ ซึ่งปรากฏว่ารองเท้าคู่นี้ผมว่ามันน่าจะรองรับโคนหน้าเท้ากว้างนะครับ สามารถเลือกที่จะตรงไซส์ได้เลย แต่โคนหน้าเท้าเรียวปกติผมว่า ลดสักครึ่งไซส์น่าจะกำลังดี อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากให้ ท่านไปลองเองที่ช็อปมากกว่า แต่ตัวเนี้ยที่ผม ตัดสินใจเลือกเลยก็คือ ส่วนลดมันเยอะมากก็เลย รีบกดสั่งซื้อมาก่อน โดยที่ไม่มีความรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับรองเท้าเจ้า Ultraboost เลย รู้แต่ว่ามันหล่อมากแค่นั้นเองนะครับ ก็เลยรีบกดสั่งซื้อออนไลน์มา ปรากฏว่าก็ คู่นี้น่าจะ ต้องปล่อยต่อเพราะว่าใส่ไม่ได้ แน่นอนนะครับ สำหรับ ความประทับใจของผมก็คือเรื่องของ ดีไซน์ เรื่องของสัมผัสแรกในการที่เราได้ สวมลองแล้ว รู้สึกนุ่มน่าจะใส่เดินแล้วค่อนข้างที่จะ ให้ฟีลที่ดีมาก นะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมไม่ได้จะเอามาวิ่งอยู่แล้ว เพราะว่าผมมีรองเท้าวิ่ง อีกหลายแบรนด์เลย ตัวนี้ผมจะเอามาใส่ไว้ไปเที่ยว นะครับ ซึ่ง ผมก็มองว่า เรื่องของส่วนลดด้วยที่ให้ค่อนข้างมา เยอะมากจากทางร้านอาลีนะครับ ซึ่งไม่ต้องห่วงนะครับว่า ตามจริงผมจะกดไซส์ สองเจ็ดศูนย์ แต่ว่ามันหมดซะก่อนก็เลยได้ ไซส์นี้มานะครับ ยังไงแล้วหากโอกาสหน้าเนี่ยตัวผมเอง อ่าได้มีรองเท้าที่ผมสามารถที่จะ ซื้อ มาลองมาสวมใส่ ก็จะมารีวิวให้ พี่ๆน้องๆ เพื่อนๆ ได้เป็นข้อมูล ไว้สำหรับเลือกรองเท้ากันต่อไปในโอกาสหน้านะครับ ยังไง รีวิวนี้ หากผิดพลาดประการใดผมขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วย นะครับ ส่วนใครที่ชอบและอยากให้กำลังใจผมในการทำคลิปต่อไป ผมขอ หนึ่งถูกใจและ Subscribe ไว้ติดตามผมนะครับสำหรับวันนี้ผมธนวัฒน์ตั้มขอขอบคุณครับสวัสดีครับ